สำหรับรายการ Geek Story ใน EP นี้นะครับจะมาว่ากันถึงเรื่องราวของบริษัท Yelp นะครับที่ถือได้ว่าเป็นต้นแบบของแอปชื่อดังของไทยอย่าง Wongnai นะครับที่เป็นแอปสำหรับการรีวิวร้านอาหารต่างๆนะครับที่มีผู้ใช้งานกว่าหลายล้านคนในปัจจุบัน แล้วแอปอย่าง Yelp นะครับมีที่มาอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Inspirational stories for your ears.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story สำหรับใน EP นี้มาว่ากันถึงประวัติของบริการหนึ่งนะนั่นก็คือ Yelp นะครับ Yelp นั้นก่อตั้งโดยเจเรมี่ สต็อปเปอร์แมนนะครับซึ่งชายคนนี้ต้องบอกว่ามีประวัติที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญคนหนึ่งกับบริการการชำระเงินออนไลน์ยักษ์ใหญ่อย่าง PayPal โดย Stoppelman นั้นได้เรียนด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์เออร์บานาแชมเปญโดยจบการศึกษาในช่วงปี 1999 นะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ก่อนฟองสบู่ .com กำลังจะแตกอยู่พอดีนะครับเขาได้เริ่มชีวิตการทำงานที่ At Home Network นะครับโดยใช้ระยะเวลาเพียงช่วงสั้นๆในบริษัทดังกล่าวก่อนจะมาร่วมงานจากชายที่เป็นตำนานอย่างอีลอน มัสก์ใน x.com นะครับซึ่งเขาค่อนข้างมีบทบาทสำคัญใน x.com ก่อนจะควบรวมกับ PayPal โดยตำแหน่งสุดท้ายนั้นเขาได้ดูแล Engineer ทั้งหมดนะครับในตำแหน่ง VP of Engineering หลังจากอยู่กับ PayPal ได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับเขาก็ได้ลาออกไปเรียนต่อด้านธุรกิจที่ Harvard Business School นะครับที่มหาวิทยาลัย Harvard Stoppelman นั้นเป็นชาวยิวนะครับเหมือนกับหลายๆนักธุรกิจชื่อดังที่ประสบความสำเร็จทางด้านเทคโนโลยีโดยเขาเกิดที่เมืองอาร์ลิงตันรัฐเวอร์จิเนียมีความสนใจทางด้านคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่เด็ก เขาได้เริ่มลงทุนในหุ้นตั้งแต่อายุเพียง 14 ปีเท่านั้นนะครับความฝันอย่างหนึ่งในวัยเด็กของเขาก็เหมือนเด็กๆทั่วไปนะครับนั่นก็คือการสร้างเกมขึ้นมาและได้เริ่มศึกษาการเขียนโปรแกรมอย่างจริงจังโดยเริ่มเรียนด้าน programming ภาษาแรกก็คือภาษา Turbo Pascal นะครับสำหรับชีวิตการทำงานของเขาใน x.com ของ Elon Musk ทำให้ได้เจอกับผู้คนมากหน้าหลายตานะครับซึ่งหนึ่งในนั้นรวมถึงนักลงทุนชื่อดังอย่างแม็กเลฟชินนะครับซึ่งต่อมาเลฟชินเองเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นนักลงทุนหลักของ Yelp บริการที่เขาได้ก่อตั้งขึ้นมาหลังจากได้มีโอกาสเข้าไปอบรมโปรแกรม Business Incubator นะครับของ MRL Venture ในช่วงฤดูร้อนของปี 2004 เกิดจุดหักเหครั้งสำคัญขึ้นกับ Stoppelman นะครับตอนนั้นเขาป่วยเป็นไข้หวัดอย่างหนักและไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้นะครับมันทำให้เขาเนี่ยได้คิดถึงไอเดียของ Yelp ที่ต้องการสร้าง online community ที่จะช่วยแชร์บริการต่างๆในท้องถิ่นใกล้เคียงซึ่งเป็นแนวคิดหลักของ Yelp ในช่วงแรกๆของการก่อตั้งเลยก็ว่าได้ซึ่งเขาก็ได้ชักชวนอดีตเพื่อนร่วมงานที่ PayPal อย่าง Russel Simmons นะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่ MRL Venture และได้ทำการเสนอไอเดียของ Yelp ให้กับ Levchin ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยก็ได้ให้เงินลงทุนให้กับทั้งสองหนุ่มในการตั้งต้นธุรกิจจำนวน1ล้านเหรียญสหรัฐ ด้วยความสามารถทั้งทางด้านเทคโนโลยีและธุรกิจของ Stoppelman นะครับทำให้เขาสามารถพา Yelp กลายเป็นบริการที่คนแห่มาใช้กันได้อย่างรวดเร็ว กลายเป็นกระแสแบบปากต่อปาก ด้วยบริการง่ายๆที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครคิดทำมาก่อน ซึ่งในเวลาเพียงไม่นาน Yelp ก็มีการเข้ามารีวิวของ user ในระบบกว่า 138 ล้านรีวิวนะครับ มันได้ทำให้มูลค่าของ Yelp เนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปถึง 4,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และด้วยความที่เป็นบริการที่ใช้ผลการค้นหาของ Google เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้าง traffic ให้กับ Yelp นั้น ในที่สุด Google ก็ได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อ Yelp จาก Stoppelman นะครับ เป็นมูลค่ามหาศาลที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่ Stoppelman เองเนี่ยก็ได้ทำสิ่งที่เซอร์ไพรส์วงการนะครับด้วยการปฏิเสธข้อเสนอการเข้าซื้อของ Google อย่างไร้เยื่อใยและในที่สุดครับในปี 2012 เนี่ย Stoppelman เองก็ได้พา Yelp เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กได้สำเร็จนะครับ และสามารถทำให้ Yelp เนี่ยสร้างกำไรได้ครั้งแรกนะครับในอีก 2 ปีต่อมา และจากข้อมูลถึงวันที่ 31 ธันวาคมปี 2020 มีบทวิจารณ์ บทรีวิวประมาณ 206.3 ล้านรายการนะครับในหน้ารายชื่อธุรกิจในปี 2020 บริษัทมีผู้เยี่ยมชมบนเพจบนเดสก์ท็อปไม่ซ้ำกัน 43 ล้านคน และผู้เข้าชมเว็บไซต์บนมือถือไม่ซ้ำกัน 52 ล้านคน โดยฐานผู้ใช้งานของ Yelp นะครับมากกว่า 50% มีรายได้ครัวเรือนต่อปีมากกว่า 100,000 ดอลลาร์สำหรับสไตล์การบริหารงานของ Stoppelman ในการสร้าง Yelp นั้น เขามักจะเป็นผู้บริหารที่มารับฟังปัญหาของลูกน้องอยู่สม่ำเสมอนะครับและพยายามแก้ไขแบบ1ต่อ1อย่างมืออาชีพ ภายใน Yelp เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีห้องผู้บริหารส่วนตัว แม้จะเป็น CEO ก็จริงนะครับ แต่ก็มาคลุกคลีทำงานกับลูกน้องของเขาอยู่เสมอ ซึ่งทำให้เหล่าพนักงาน Yelp เนี่ยรักเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งที่ Yelp เองเนี่ยเขาได้พาน้องชายเข้าร่วมงานด้วยในตำแหน่ง Senior Vice President of Engineering นะครับเขามักคอยสอดส่องบริการของตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เพื่อหาจุดบกพร่องที่ควรแก้ไข ซึ่งใน Yelp แพลตฟอร์มเองนั้นก็มีรีวิวของเขาอยู่กว่า 1,000 รีวิวนะครับ ซึ่งสุดท้ายหลังจากพาบริษัทเข้าตลาดหุ้นได้สำเร็จ หุ้นของเขาที่มีอยู่กว่า 11% นั้น ก็ทำให้เขามีมูลค่าทรัพย์สินราวๆ 111 ถึง 222 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งกลายเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่สำคัญต่อการขับเคลื่อนของซิลิคอนวัลเลย์จวบจนถึงปัจจุบัน และ Yelp เองนะครับก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดบริการอย่าง Wongnai ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์ใน Wongnai ก็ได้กล่าวถึงผู้ก่อตั้งอย่างคุณยอดนะครับที่ได้ไปเรียนต่อที่อเมริกานะครับบริการของ Yelp ในตอนนั้นกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งคุณยอดเองก็ได้เข้าใช้งานเว็บไซต์ yelp.com เพื่อค้นหาร้านอาหารเป็นประจำ และเขาก็ได้มองเห็นโอกาสว่าไม่มีบริการแบบเดียวกันนี้ในประเทศไทย และมาสร้าง Wongnai จนเติบโตอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Yelp ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ที่ผมจะเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story เนี่ยก็สามารถติดตามมาได้นะครับ ทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ